สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง 101 วิธีคิดสร้างบวกค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูหม่อมยังคงอยู่กับปัญหาการกล้าแสดงออกค่ะ แล้วก็ได้รับจดหมายจากทางบ้านค่ะ ถามว่าหากว่ามีลูกสองคน ขณะที่ลูกคนโตนั้นไม่กล้าแสดงออก แต่ลูกคนเล็กนั้นมีความกล้าแสดงออกมากเกินไป จะทำอย่างไรดีค่ะ หากว่าลูกของเราสองคนมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สิ่งหนึ่งเลยที่คุณพ่อคุณแม่ควรหลีกเลี่ยงก็คือการเปรียบเทียบค่ะ ส่วนเทคนิคที่จะช่วยส่งเสริมให้ลูกคนหนึ่งนั้นมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น และอีกคนหนึ่งนั้นมีความมั่นใจลดน้อยลงนั้นมีอยู่2เทคนิคค่ะ เทคนิคแรกก็คือการมอบหมายหน้าที่สำคัญภายในบ้านค่ะ ให้ลูกได้ทำคุณพ่อคุณแม่ควรมอบหมายให้ลูกแต่ละคนนั้นมีหน้าที่ที่สำคัญนะคะ แตกต่างกันภายในบ้าน คนหนึ่งอาจจะเป็นคนช่วยล้างจาน ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นอาจจะเป็นคนช่วยทำความสะอาดห้องใดห้องหนึ่งค่ะ เมื่อลูกได้ทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเสร็จแล้วสำคัญมากที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องขอบคุณและชื่นชมลูกค่ะ เป็นตัวอย่างให้พี่น้องนั้นได้แสดงความชื่นชมซึ่งกันและกันค่ะ ส่วนเทคนิคที่2ค่ะ คือการแบ่งเวลาให้ลูกแต่ละคนคนละ10 นาทีทุกๆวันค่ะ และในช่วงเวลา 10 นาทีนั้นจะเป็นช่วงเวลา2ต่อ2ระหว่างคุณกับลูก ในเวลานี้สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกสนุกและก็มีความสุข จะทำให้ลูกนั้นมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญค่ะ ช่วงเวลาเหล่านี้ค่ะ จะทำให้คุณสามารถสอนลูกให้มีความมั่นใจอย่างมีกาลเทศะ นั่นก็คือการลดความมั่นใจของลูกลงในบางช่วงบางตอนได้ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับในวันนี้ค่ะ ครูหม่อมขอลาไปก่อน และจะกลับมาพร้อมกับเทคนิคดีๆ เทคนิคสร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ